สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะ พาทุกคนไปเก็บมันนะคะ มันมันไม่ใช่มันแก้วนะจ๊ะ เออ มันนะ หรือว่า sweet potato นะคะ อันนี้คืออันที่เราช่วยอาเขาปลูกนะคะ ที่ครั้งก่อนที่เรามารับจ้างนะคะ ช่วยเขาปลูก อันนี้ก็ช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลยมาเก็บนะคะ เขาบอกให้มาเก็บไปกินได้เลยนะคะ ก็เลยลองมาดูนะคะ แต่ก็สวยอยู่นะ
โอ้ หัก
ลูกใหญ่อยู่นะคะ บางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มีนะคะ
อื้อหื
แต่ว่า
อยาวเยอะเลยเนี่ย
นะ เขาแค่เก็บฟรี
หักไปถึงไหนวะเนี่ย
แล้วก็เก็บฟรีนะคะ เก็บฟรีๆจ้า นะ มาช่วยเขาปลูกแล้วเราก็มาเก็บฟรี เพราะเขาบอกเขาไม่ขายนะ เออ เขาบอก เขาบอกว่าแบบ เอ่อ เหมือนว่าปีที่แล้วนะคะ จะไม่ค่อยมีคนซื้อเนาะ ปีนี้เขาก็เลยเออ
อืมหักเลย
เรียกมาเก็บนะคะ
ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
มา มาช่วยกันเก็บนะคะ เก็บมันจ้า
ต้นเดียวมีอยู่ลูกเดียว ไม่ว่าจะไม่ใหญ่ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มี ไม่มี ตัวนี้มีไหมโอ้โอ้
ไม่มีแล้วนะไม่เห็นเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะขอขุดต่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่แหละนะคะ ก็ขุดนิดเดียวไปกินนะคะ ไปลองกินก่อนเนาะ ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมจ้า แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
เจอแล้วเว้ย